แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม
Wow.
FIFA Mobile ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
และถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับผม
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมานี่เลยแนะนำนี่เลยนะครับผมมาดูกันครับและนั่นก็คือแผนขึ้น rank วี เอส เอ นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับผมก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะต้องมาเอาจริงเอาจังกับแผน rank นี้นะครับผมซึ่งนะครับโหเล่นยังไงก็แพ้ครับเล่นยังไงก็ rank ก็ตกนะครับผมนะซึ่งนะครับผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลมานะครับผมผมก็ได้ไปเอาแผนนี้มาจากผู้เล่นโหมด วี เอส เอ นะครับผมที่แบบว่า rank สูงๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นระดับ top rank เลยนะระดับหนึ่งระดับสองเลยนะครับผมนะซึ่งเขาก็ใช้แผนนี้เลยครับผมและถ้าหากใครที่ไม่มีแผนนี้นะครับก็อาจจะไปใช้แผนที่เป็น สี่ สาม สาม แบบแฟตก็ได้นะครับผมนะสงสัยกันไหมครับว่าทำไมผมถึงมาพูดถึงแผนที่เล่นกับในโหมด วี เอส เอ นะครับผมนั่นก็คือนะครับผมอยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับผมว่าเออเดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปกันเลยกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันในแผนนี้ก่อนเลยนะครับผมก็จะเลือกกองหลังที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ก่อนเลยนะครับผมนะอ่าในเรื่องของ tackle นะครับผมนะต้องเอาให้แบบว่าเน้นเป็น skill boost แบบ tackle เลยนะครับผมนะครับส่วนกองหน้าสามตัวหน้านะครับผมก็ให้พยายามครบเครื่องไว้มากที่สุดนะครับยิ่งสองเท้าได้ยิ่งดีเลยนะครับผมแล้วก็สังเกตปีกสองข้างนะครับผมนะผมก็จะเลือกปีกสองข้างที่แบบว่าค่อนข้างที่จะปั่นดีนั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงกลางนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมิลินโควิชซาวิชนะครับผมก็จะได้เรื่องของสองเท้านะครับผมนะหาช่องดีแล้วก็ส่วนเกมรับเป็นฟาบินโญนะครับผมอันนี้ก็ดีในเรื่องของเกมรับเลยนะครับผมนะทีมก็จะมีประมาณนี้ส่วนโกนะครับก็เอาไว้ป้องกันลูกปั่นนะครับเลือกตัวสูงๆเอาไว้ก็แล้วกันนะครับผมนะเอาละครับเดี๋ยวเราก็ไปดูไฮไลท์การทำประตูของแผนนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับถ้าหากใครที่ขี้เกียจดูนะครับผมก็จะไม่ได้พากเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับผมกับโหมด วี เอส เอ นะครับผมก็แค่วิ่งไปแล้วก็ยิงเท่านั้นเองนะครับผมนะถ้าใครจะ skip ข้ามไปที่ผมประชาสัมพันธ์ท้ายคลิปเลยก็ได้เลยนะครับผมนะเอาละครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบหนึ่งที่ท้ายคลิปกันแล้วกันเนาะ เอาละครับผมนี่ก็คือสิ่งที่ผมต้องการที่จะมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยนะครับผมนะก็คือผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการสร้างลีกแล้วนะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ขอมาว่าเอออยากให้สร้างลีกนะครับผมนะจะได้เข้ามาเออเล่นด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมนะครับผมก็เข้ามาในลีกนี้ได้เลยนะครับผมก็ให้ search หาเลยนะครับว่าเอ่อ คิว เค เอ นะครับผมเฟสทีมนั่นเองนะครับผมนะชื่อชื่อลีกของเรานั่นเองนะครับส่วนกฎของลีกนะครับก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับแต่หลักๆเลยนะครับผมก็จะให้เข้ามาก่อนนะครับผมแล้วผมก็จะมาดูอีกทีนึงนะครับว่าใครนะครับที่ขยันเล่นแล้วใครที่เล่นบ่อยเป็นประจำบ้างอะไรประมาณนั้นก็พอครับผมนะนี่ก็สมัครเข้ามากันก่อนได้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในระยะยาวนะครับว่าเอ่อเหมาะสมที่จะอยู่กับในลีกของเราไหมนะครับผมเมื่อไรที่ลีกจริงจังขึ้นนะครับผมเราก็จะทำการคัดเลือกเอาไว้แต่คนที่ขยันเล่นแล้วก็อ่าเล่นให้กับลีกอยู่เสมอๆก็แล้วกันนะครับผมนะก็สิ่งที่จะมาประชาสัมพันธ์ก็จะมีเท่านี้ครับผมนะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแอดกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผมไม่ได้ตั้งข้อจำกัดอะไรไว้นะครับ เฮ้ยเอ็ง เอ็งนั่นแหละเอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออแล้วทำไมเอ็งไม่กด subscribe เอาไว้ล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไงเออแล้วก็อย่าลืมนะอย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะเออมันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไงเข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะเข้าใจไหม